สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการ Assassin Game Tale นะครับแม่วันนี้เรามีเออ <laughs> วันนี้เราเป็นเออวันนะลอยกระทงนะวันลอยกระทงแห่งประเทศไทยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเว็บเว็บหนึ่งนะที่เขาจัดทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้เออเรียกว่าอะไรวะคนที่แบบอยู่บ้านเล่นคอมพิวเตอร์แล้วไม่ได้ไปลอยกระทงกับชาวบ้านเขานะก็สามารถมาลอยผ่านเว็บนี้ได้นะซึ่งก็ปีที่แล้วนะพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เขาก็รีวิวไปนะเดี๋ยวปีนี้ผมจะมารีวิวบ้างนะครับซึ่งก็ที่จริงเว็บเนี่ยผมรีวิวไปแล้วรอบนึงแต่ตอนสุดท้ายมาดูนี่แบบโคตรเสียดายแล้วลืมเปิดไมค์แล้วก็นี่ไงไอ เออไอ คน <laughs> พวกคนที่เขาเนี่ยรีวิวครับเขาก็เขียนชื่อตัวเองไว้แล้วก็อัดเขียนคำอธิษฐานแล้วก็เอ้ยอะไรวะ มิสเตอร์เอ็มขอให้ ได้ขอให้ผมได้เก็บดิมั้งเฮ้ยมึง <laughs> เฮ้ยมึงเอา iPhone ห้า เอส มา เอา iPhone ห้า เอส มาลอยน้ำเหรอวะ เฮ้ยนะซึ่งเขาเนี่ยเรามีเขามีให้เลือกนะครับว่าเราต้องการจะเอ้ยนี่ไง iPhone ห้า เอส เออ iPod เอ้ยไม่ใช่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 แล้ว iPod iPod iPhone เออเนี่ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเอากระทงแบบเอ้ยเอ้ยมีโคมลอยด้วยยี่เป่ง เราต้องการกระทงแบบไหนครับแล้วก็เขียนชื่อผู้อธิษฐานไอ้ผู้อธิษฐานแล้วก็คำอธิษฐานลงไปแล้วก็เอ้ยอย่าดอง <laughs> อย่าดองกู <laughs> อย่าดองกูเฮ้ยเอ้ยนี่ไงอย่าดองเฮ้ยมึงเป็นโอ้มึงเป็นลำยองเหรอ อย่าดองฉันอยู่ไหนอีวันเฮ้ยเอ้ยเอ้ยคนคนลอยคมลอยเฮ้ยอยู่ไกลจังละซูมซูม ขอให้พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคเจ็บไข้หนูจะเป็นเด็กดีกับพ่อแม่ไม่ดื้อซนมา โอเคนะซึ่งก็เราสามารถดูได้ว่าคนเขาลอยอะไรกันนะ ไอ้เชี่ยนี่พิมพ์มั่ว <laughs> โอเคนะเรามาลอยกันดีกว่าเอ้ย ภาคเหนือภาคกลางภาคกลางโอเคผมเป็นคนกลางเราจะไปลอยกลางกัน เออ เอากระทงอะไรดีวะ น้ำมัน เฮ้ยมันแปลกไปนะเน้นดำ เน้นดำ สี่จี โอ สี่จี ยังมีเลยโอ้ยฮะ อย่าโดง ลอยอะไรเดียใบตองดอกไม้กีบบัว เออ ตอนที่ผมแคสเฟลเนี่ยผมเลือกใบตองไปฉะนั้นผม เอา ผมมันจะ เอานี่แล้วกัน ชูผู้อธิษฐานก็ assist assist นี่ไงเนี่ยผมเคยมา ผมเคยมาอธิษฐานแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เลยขึ้นเนี่ยซึ่ง ซึ่งมันไอเนี่ยลืมลืมเปิดไมค์โคตรสวยโคตรไข่ที่หน้า ใส่คำอธิษฐานของคืนแค่ S S อยู่นิ่งๆดิเอ้ย โอเค Assassin Assassin ที วี อ่าขอให้ขอให้ ขอขอไอ้วักบอระเบิดตาย <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอให้ขอให้ ขอขอขอให้โลกแตกขอให้ขอให้ขอให้ ขอให้ไก่ขอให้ไก่บินได้เอ้ยขอขอเลยว่า เอาดีๆเอาดีๆขอให้ขอให้ ขอให้ Assassin Assassin ที วี จะจะ เออเจริญ โอ้ยทำไมมันมันขึ้นว่าเขียนผิด เจริญไอ้แมวดีกว่าขอให้ Assassin ที วีล็อกเอ้ย โอ้ย Assassin ที วี เจ๋งเสร็จเจ๋งเสร็จ โอเคโอเค อธิษฐาน เอออาจจะคน Assassin ที วีลอยคมลอยยี่เป่งพร้อมอธิษฐานว่า ขอให้ Assassin ที วีเจ๋งเสร็จ คำทำนายว่า อ่ะไหนอ่านดิ เออ หืมหืม ชอบเลือกกระทงแบบนี้ เป็นคนรักอิสระชอบการเดินทางสนใจใฝ่รู้สิ่งรอบตัวอยู่เสมอชอบการเรียนรู้เป็นนักผจญภัยเอ้ยกูไม่ใช่ไม่ใช่แฟบแจ็คนะ เออของแท้ของแท้ด้วย ชอบความท้าทาย ตื่นเต้นแต่ภายในใจเป็นคนมีเมตตา มองโลกในแง่ดีวู้โกรธง่ายหายเร็ว เอ้ยไม่ตรงไปเอ้ยตรงไปปะวะโกรธง่ายหายเร็วเป็นคนที่ ติดหุ้น <laughs> จะติดหุ้นผ่าน แล่นจะแค่เอ้ยมึงอย่ากอนดิ อ่ะ ดูดวงเลยเอ้ยมีแชร์ด้วยแป๊บนึง แต่ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยม มีความมีความคิดเป็นของตัวเองมองโลกในมุมบวก ชอบสร้างความสุขให้แก่คนรอบข้างเย้กูชอบคำนี้ โอ้ยซูมไปแล้ว <laughs> กำและซูมออกมาเท่าไหร่เนี่ย ลืมแล้วเอาร้อยหนึ่งมั้งเอ้ยไกลไป โอเค แชร์เอ้ยมีแชร์ด้วยโอเคกด เอ้ยลอยกระทงออนไลน์เรียบร้อยนะฮะ อืม อะไรเนี่ยมีกดไลค์ป่าวะอยากเอ้ยอย่าได้การทำกดเรือเอ้ย จะกดไลค์เว็บนี้มีแต่แชร์โอเคไหน AsansinsTV มีไหมเนี่ยว่าขึ้นลอย อาจจะ จุดเจอสมบังไอ้ชิ้นนี้ไอโฟนหนึ่งสองสาม ห้าห้าห้าอะ อาร์มโอ้คุณชายอาร์มขอให้ผมมีความสุขมากๆน้องดรีมขอให้มีครอบครัว ของน้องดรีมยาดอง ขอให้มีแต่คนรักโอเคนะวันนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวขออ่านก่อน ขอให้ผม หมดทุกข์ ใส่คำอธิษฐานของคุณค่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ลบคำนี้ดิ ลูกขอรูปขอบมา แม่พระคงคาแต่ แต่แม่พระคงคาช่วยปกป้อง กลับมาได้หรือเปล่า โอ้ไม่ต้องไม่ต้องอ่านแล้วเสียเวลาแล้ววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะสำหรับคนที่คุณพลาดไปงานสงกรานต์เอ้ยไม่ใช่คุณพลาดไปงานลอยกระทงปีนี้นะแล้วก็อยากจะได้วันนี้แล้วคุณก็รีบคลิกด่วนเลยวันนี้เพราะวันนี้วันลอยกระทงครับแต่ผมว่าคุณแคสคุณเคลื่อนไปไม่ทันหรอกครับเพราะผมจะแคสวันนี้เองอุ้ยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเอ้ยอุ้ยอ๋ออุ้ย เร็วๆนี้ด้วยเถิดโอ้โหมีด้วยเถิดด้วยโอเควันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกูเริ่มกูเปิดมากูเปิดมาอย่างวะเนี่ย เปิดแล้วมั้งโอเคนะเดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ cast เกมเลยนะ พอดีช่วงนี้มีโปรเจกต์ภาคเยอะนะเดี๋ยวก็ทยอยจะกลับมาภาคกันแล้วกันโอเคนะเดี๋ยวก็อะไรเนี่ย เกียวเกียวซ่า เกียวซ่า โอ้เอ้ยวนกลับมาเดิมแล้วเอ้ยแล้ว เอ จี ที อยู่ไหนเอ้ยเอซินอยู่ไหน เฮ้ยโอเคนะเดี๋ยวก็ทยอยกลับมา cast เกมแล้วกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cast เลยโมแต่โปรเจกต์เยอะโปรเจกต์เยอะติดอะไรเยอะช่วงนี้ติดทีมฟอร์เทสโอเคแล้วช่วงนี้ก็จบคลิปพิกนี้แล้วกันนะครับบายเอ้ยอย่าดองซ้อนกัน